ราคาข้าวประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทย ข้าวหอมมะลิขยับไปที่ตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ส่วนข้าวขาวเจ้านั้นยังไม่ขยับไปไหนยังคงย่ำอยู่ที่เดิมคือ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันสามร้อย บาท ราคานี้ยังไม่หักค่าความชื้นและสิ่งเจือปนนะครับ มีแต่ข่าวดีออกมาทุกวันว่าราคาข้าวจะดีขึ้น ราคาข้าวจะดีขึ้น มีรัฐมนตรีพาณิชย์ไปเจรจาการค้าทำข้อตกลงซื้อข้าวอีกหลายแสนตันจากหลายๆประเทศ แต่ข้าวในมือชาวนาก็ยังคงราคาต่ำเหมือนเดิม หรือว่าจะรอให้ข้าวของชาวนาหมดเสียก่อนราคาจึงจะดีขึ้น แล้วไปตกอยู่ในมือพ่อค้าคนกลางหรือโรงสีจะได้มีกำไรเยอะๆ ใช่ไหมครับ